บ้านสวนหมูกี้ สวัสดีค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน
Okay.
เวลาขณะนี้เจ็ดโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะรีบขยายหัวเชื้อ แบคทีเรียสังเคราะห์แสง ก่อนที่แดดจะออกนะ เขาจะได้เริ่มออกลูกออกเต้านะคะ แล้วก็ขยายให้เชื้อเพิ่มขึ้นเร็วๆ อันนี้เป็นถัง
Okay.
อื้อหือกลิ่น <laughs> อโรมากำลังได้ที่เลยนะ
อโรม่ากำลังได้ที่เลยนะ
เราหมักครั้งหนึ่งมันต้องใช้เวลาใช่ไหมคะ เพาะตั้งแต่แรกเริ่มตั้งแต่ยังไม่แดงนี่ก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนขึ้นไปนะคะ
และหลังจากนั้นประมาณหนึ่งสัปดาห์นะ เราต้องทิ้งไว้ก่อนนะคะ ให้แก๊สไข่เน่าหรือว่าแก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์เนี่ยให้เจือจางลงก่อน เราถึงจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัยนะคะ
อันนี้เป็นถังที่ขยายหัวเชื้อนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาขยายหัวเชื้อให้ดูด้วยนะ ในกรณีที่เรามีเวลาไม่มากนะ หมักใส่ถังอันนี้จริงๆควรจะเป็นถังโปร่งแสงนะคะ ถังสีพลาสติกใสนะ แต่นี้เราใช้ถังสีดำใช่ไหม ถังนี้ สี่สิบห้า ลิตร นะ เติมน้ำลงไป น้ำนี่จะให้ดีควรจะเป็นน้ำน้ำบาดาล
น้ำฝน
หรือน้ำบ่อที่ไม่มีคลอรีนนะคะ
Okay.
แต่ที่มีคนเคยทำเขาบอกว่าน้ำบาดาลเนี่ย แดงดีแดงเร็วนะ
อ่าเราก็ไม่มีน้ำบาดาลเนาะเราก็จะใช้น้ำฝนหรือประหยัดที่สุดก็เป็นน้ำประปาก็ได้นะคะ เอาน้ำประปามาปล่อยทิ้งไว้ในถังตากแดดไว้ก่อนสักสองสามวันนะคะ ให้คลอรีนระเหยไปก่อนเนาะเพราะว่าเราก็ไม่แน่ใจว่าคลอรีนนี่จะเป็นปัจจัยที่จะทำให้แบคทีเรียของเราเนี่ยอ่อนแรงหรือเจริญได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือเปล่าเนาะก็กันไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็เนี่ยเดี๋ยวจะพามาดูนะ
Okay.
อ่ามาดูถังนี้ถังนี้
อาจจะมีฝุ่นมีอะไรตกลงไปบ้างเพราะเราเปิดฝาให้โดนแดดนะคะ คือไม่ได้ทำหลักการ sterilize ซะทีเดียวนะ ก็คือน้ำนี่ก็ใช้ได้ทั้งน้ำในบ่อทั่วๆไปเลยนะ ถ้าเรามีบ่อเนี่ย แต่ว่าอาจจะใช้น้ำบ่อหรือน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติเนี่ยอาจจะได้เป็น
สีเขียวนะคะ สีเขียวก็จะเป็นแบคทีเรีย
อีกชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า Green Sulfur Bacteria
Okay.
เยอะแยะ ถังเนี้ยน้ำประปาเนาะตากแดดทิ้งไว้ให้คลอรีนละลาย สองสามวัน หรือถ้าเป็นน้ำบาดาลน้ำบ่อจากแหล่งน้ำธรรมชาติคุณก็ทำได้เลย แต่ถ้าเป็นน้ำสะอาดถ้าใช้น้ำดื่มพวก
Okay.
ยู วี มันสะอาดเกินไปนะคะ จะทำได้เหมือนกันแต่มันจะเป็นช้านะเท่าที่เคยทำดูนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่อาหารลงไปก่อน หรือจะใส่หัวเชื้อแบคทีเรียลงไปก่อนก็ได้ อันนี้จิกไข่ลูกมาแค่สองฟองนะคะ ก็คืออาหารเนี่ยไม่ต้องใส่เยอะเกินไป จริงๆอ่ะแบคทีเรียเขาก็ไม่ได้กินจุเหมือนคนนะคุณผู้ชมบางคนก็กลัวแบคทีเรียจะไม่อิ่มก็เนี่ยถ้าเราทำขวดแบบนี้เราก็ใส่แค่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยครึ่งช้อนนี้ไม่ได้เต็มดีนะแต่ถ้าเป็นขวดแบบนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนชานะหมายถึงอาหาร ไข่ที่เราใส่เข้าไปนะคะ
Okay.
หลังจากนั้นก็คนๆนิดนึง อันนี้เป็นไม้สะอาดนะ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีรัดที่เรา อันนี้คือการขยายหัวเชื้อนะ แต่ถ้าเราทำเริ่มแต่ยังไม่แดงเลย อันนี้ก็คือจบแล้วนะคะ แล้วก็ปิดเอาพลาสติกใส มาปิดไว้นะคะ ทุกๆ สองถึงสาม วัน แล้วก็เปิดพลาสติกแล้วก็คนให้แบคทีเรียกระจายตัว อย่างเงี้ยใช้เวลายิ่งถังใหญ่ๆแบบนี้ใช้เวลานานนะคะ อาจจะประมาณเกือบสามเดือนถึงได้ใช้นะ แต่อันนี้เราจะทำครั้งเดียวนะ หมักเดือนครึ่งสองเดือนแล้วให้ได้ปริมาณเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย ถ้าเราใช้ก็ คุ้มหน้าฝนไปเลยนะคะ เพราะว่าหน้าฝนจะไม่ค่อยมีแดดนะ เราต้องรีบทำไว้ช่วงนี้
Okay.
หลังจากนั้นเราก็เติมเนี่ยค่ะ สมมติเราไปซื้อเข้ามาขวดหนึ่งเรามีอยู่ขวดเดียวเนี่ยเราจะทำยังไงให้ขยายเชื้อได้เยอะๆแล้วก็ ภายในเวลาสองเดือนหลังจากนั้นเราก็ขยายไปได้เรื่อยๆนะคะขยายไปทิ้งลืมๆไปนะอย่างพวกนั้นก็ขยายตากแดดทิ้งไว้นะคะพอจะใช้มันก็จะได้ไม่ขาดมือนะจะได้มีใช้ตลอด แล้วก็จะเติมลงไป อันนี้คือหัวเชื้อเข้มข้นที่เราทำเองหรือว่าเราซื้อเข้ามาสมมุติมีอยู่ขวดเดียวจะขยายให้ได้เยอะๆไม่ต้องไปซื้อหาอีก ตลอดกาลนานเทินนะเราทำ ไว้ใช้เอง ก็อย่างที่บอกค่าขนส่งแพงนะคะ ขวดนี้ก็สามขวดร้อยลิตรครึ่งถ้าจะใช้แค่ปลูกผักปลูกหญ้ากินเองรอบๆบ้านนี่ก็ใช้ได้เดือนสองเดือนนั่นแหละแต่ว่ามัน อย่างที่บอกค่าขนส่งมันแพงนะคะ อ่าเราเติมลงไปถ้ามีเยอะก็เติมเยอะจะได้แดงเร็วๆ
เติมขวดเดียว
อ่าเราจะเติมไปครึ่งขวดน้อยกับเกือบเต็มขวดใหญ่เนี่ยนะคะชมพูขึ้นมาในบัดดลเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อ แบคทีเรียเข้มข้นนะ ที่เรามาต่อเชื้อนึกออกไหมคะอันนี้ก็คือการขยายที่เรียกว่าการขยายและการต่อเชื้อก็คือ มีอาหาร ของแบคทีเรียในนี้นะคะแล้วก็มีเชื้อแบคทีเรียที่เราใส่ลงไปนะหลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันแล้วก็ปิด พลาสติกใส
ตากแดดทิ้งไว้นะคะ สองถึงสาม วัน ถ้าว่างก็มาเปิด แล้วก็คนกระตุ้นให้เขาขยายตัวได้เร็ว
Okay.
แบคทีเรียสังเคราะห์แสง สิ่งมีชีวิตจิ๋วแต่แจ๋วสำหรับงานเกษตรและบ่อบำบัด แบคทีเรียสังเคราะห์แสงหรือ Photosynthetic Bacteria พบกระจายทั่วไปตามแหล่งน้ำจืด น้ำเค็ม ทะเลสาบ น้ำพุร้อน เป็นต้น ซึ่งสิ่งมีชีวิตนี้มีกระบวนการดำรงชีวิตที่สามารถนำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปใช้ อีกทั้งยังมีบทบาทสำคัญในห่วงโซ่อาหารจากการเป็นอาหารของสัตว์ขนาดเล็ก เช่น กุ้ง หอย ปูปลา เป็นต้น
Okay.
ซึ่งตั้งแต่เมื่อหลายสิบปีก่อน มนุษย์ก็ได้รู้จักนำประโยชน์ของแบคทีเรียสังเคราะห์แสงมาใช้ประโยชน์ด้านการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ การบำบัดน้ำเสีย การฟื้นฟูและปรับปรุงคุณภาพดินและให้คุณประโยชน์มากมายมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อทีเดียว โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นภาวรรณ นพรัตนราภรณ์ อาจารย์ภาควิชาจุลชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านแบคทีเรียสังเคราะห์แสงมากกว่า สามสิบ ปี ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบคุณสมบัติที่เป็นประโยชน์ของแบคทีเรียสังเคราะห์แสงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยตอนแรกรู้จักใช้ในการบำบัดน้ำเสียก่อน ต่อมาก็ใช้ในการผลิตอาหารสำหรับเลี้ยงสัตว์ จากนั้นก็มีการค้นพบว่ามีสายพันธุ์ที่สามารถผลิตสารกำจัดวัชพืชได้ ขณะเดียวกันหากรู้จักใช้อย่างถูกวิธี ก็สามารถใช้เป็นสารในการเร่งการเจริญเติบโตของพืชได้ และยังพบสายพันธุ์ที่ผลิตเอนไซม์ คิว เท็น ที่ใช้ในวงการแพทย์ รวมถึงวงการเครื่องสำอาง ล่าสุดยังพบว่าแบคทีเรียสามารถสร้างภูมิคุ้มกันให้กับสัตว์ได้อีกด้วย โดยสรุปก็คือเราสามารถใช้ประโยชน์จากแบคทีเรียสังเคราะห์แสงได้ในหลายวงการ เช่น การบำบัดน้ำเสีย ทั้งในครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรม นอกจากนี้ยังช่วยกำจัดมลพิษทางอากาศ ช่วยกำจัดของเสียและแร่ธาตุที่มีอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ก๊าซคลอไรด์ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟต์ หรือก๊าซไข่เน่า ช่วยลดค่าความเป็นกรดและสารแขวนลอยต่างๆ ในวงการปศุสัตว์และการเลี้ยงสัตว์น้ำ สามารถนำไปผสมเป็นอาหารเสริม เพราะเซลล์ของจุลินทรีย์นี้ประกอบด้วยโปรตีนสูง และยังมีวิตามินแร่ธาตุต่างๆมากมาย ช่วยให้สัตว์น้ำแข็งแรง
Okay.
ปลอดโรค โตไว ได้ผลผลิตดี นอกจากนี้ยังช่วยควบคุมน้ำเสียในบ่อสัตว์น้ำ ลดปัญหาโรคต่างๆในน้ำ ทำให้สัตว์น้ำมีอัตรารอดสูง และเพิ่มปริมาณผลผลิตมากขึ้นในที่สุด ทั้งยังช่วยกำจัดกลิ่นเหม็นในฟาร์ม ทำให้สัตว์เลี้ยงแข็งแรง ต้านทานโรคดีและให้ผลผลิตสูง นอกจากนี้ยังสามารถใช้ได้ในวงการเกษตร สามารถใช้ในนาข้าว พืชไร่ ไม้ผลไม้ประดับ ช่วยลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี หรือปุ๋ยหลักลงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยลดก๊าซไข่เน่าในดิน ปรับปรุงและฟื้นฟูคุณภาพดิน ทำให้พืชแข็งแรงโตไวได้ผลผลิตดี สามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์ได้เป็นอย่างดี ใช้ติดต่อกันได้เป็นระยะเวลานาน โดยไม่ทำให้ดินเสื่อมคุณภาพ หรือมีความเป็นกรดเพิ่มขึ้น เหมือนการใช้ปุ๋ยเคมี จึงสามารถใช้ในเกษตรอินทรีย์ได้อย่างปลอดภัย ได้ผลดีและไม่มีผลเสียใดๆอีกด้วย โดยได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถช่วยเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่บ้านสวนมุกี้มาแชร์กันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมและจนกว่าจะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้า สุขกายสุขใจปลอดภัยกันทุกคนนะคะ วันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ